Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะ เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ในหัวใจตั้งแต่วัยเพียง สิบสอง ปี เธอตัดสินใจเดินตามความฝันเพื่อพิสูจน์ตัวเองในการเป็นศิลปิน และวันนี้เด็กคนนั้นก็เติบโตขึ้นอย่างสง่างามในฐานะชิกิต้าวง Baby Monster ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของน้องเล็กสุดแห่งวง Baby Monster จากเด็กสาวที่กล้าก้าวข้ามความกลัว เพื่อเผชิญกับทุกอุปสรรคในเส้นทางนี้ สู่หนึ่งในไอดอลที่เปล่งประกายที่สุดแห่งยุค ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถอันโดดเด่น แต่เพราะหัวใจของเธอที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ชิกิต้าเริ่มต้นเส้นทางความฝันด้วยการเป็นเด็กฝึกในค่าย วาย จี Entertainment ตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี และใช้เวลาเพียง หนึ่ง ปี เก้า เดือนก่อนจะเดบิวต์ ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเด็กฝึกในค่ายนี้ แต่เบื้องหลังของความสำเร็จนั้นคืออะไร คือการฝึกซ้อมที่หนักหน่วง คือการอดทนกับความกดดัน และความพยายามในการพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะเวลาที่อยู่บนเวที แคนนี่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจเกินวัย เธอมีสีหน้าท่าทางที่ดึงดูดสายตา และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติในทุกครั้งที่น้องทำการแสดงต่อหน้าผู้ชมและแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ แคนนี่เป็นมากกว่าน้องเล็กของ Baby Monster เธอคือแสงสว่างของวง เป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวกและเสน่ห์ที่ดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องที่โดดเด่น ทักษะการเต้นที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด หรือการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ ทำให้เธอเป็นที่รักของทั้งแฟนๆ และพี่ๆทุกคนในวง ในฐานะที่แคนนี่เป็นสมาชิกชาวไทยอีกคนใน Baby Monster แฟนๆ ชาวไทยจึงรู้สึกผูกพันกับเธอมากเป็นพิเศษ ทุกครั้งที่เธอพูดภาษาไทย หรือแสดงความรักต่อบ้านเกิดผ่านโซเชียลมีเดีย เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติ และความน่ารักของแคนนี่เสมอ และในช่วงที่น้องกลับไปเติมพลัง พักผ่อนกับครอบครัวที่ไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แคนนี่ได้ใช้เวลากับครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตา อีกทั้งยังได้ฉลองวันเกิดล่วงหน้ากับที่บ้าน แล้วก็ยังมีโอกาสได้ใช้เวลากับคุณพ่อของน้องด้วยนะคะ แคนนี่ได้เติมทั้งพลังกายและพลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเลย น้องดูมีความสุขมากจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าแคนนี่จะเป็นน้องเล็กสุดในวง แต่น้องก็ได้รับความเอ็นดูจากพี่ๆในวงมาเสมอ หลายครั้งที่เราได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นจากพี่ๆที่คอยดูแลและให้กำลังใจเธอ ไม่ว่าจะเป็นตอนซ้อมหรือเวลาทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแคนนี่เปรียบเสมือนดวงใจตัวน้อยๆของสมาชิกทุกคนใน Baby Monster เป็นความเปล่งประกายของ Monstish ทุกคน และแน่นอนว่าวันพิเศษแบบนี้ แอดอยากจะอวยพรจากใจให้กับเด็กคนนี้ว่า แคนนี่คะ ปีนี้หนูอายุ สิบหก แล้วนะ โตขึ้นอีกปีแล้ว แต่สำหรับพวกเราหนูคือเด็กน้อยของ Baby Monster ที่ยังคงสดใส น่ารัก และเต็มไปด้วยพลังบวกเหมือนเดิม แอดขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกวันของหนูเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอให้หัวใจของหนูแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่หนูเคยบอกว่าหนูเป็นคนเข้มแข็ง ใช่ค่ะ หนูเข้มแข็งมาก แล้วก็เก่งมากๆด้วย แคนนี่เดินมาไกลมากแล้ว และพวกเราจะคอยอยู่ข้างๆหนูเสมอ แอดอยากให้หนูจำไว้นะคะว่าแคนนี่ไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ไม่ต้องรีบโตไปกว่านี้ ขอให้หนูยังคงเป็นแคนนี่ที่สดใส เป็นเด็กสาวที่หัวเราะได้เต็มที่ สนุกกับทุกช่วงเวลาของชีวิต เพราะนี่คือวัยที่หนูควรจะได้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด และไม่ว่าแคนนี่จะไปไกลแค่ไหน จงรู้เอาไว้นะว่ายังมีพวกเราที่รักและ support หนูอยู่เสมอค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เจ๊แคน สิบหก ขวบแล้ว ขอให้หนูเติบโตเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในแบบที่หนูอยากจะเป็น ความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน So proud of you Chiquita Baby Monster มาร่วมแสดงความรักและอวยพรวันเกิดของเจ๊แคนคนเก่งกันค่ะทุกคน ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย